สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพ การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ เช้านี้อากาศก็ยังคงขมุกขมัวครับ ยังเช้าอยู่ เมื่อคืนฝนก็ตก ตื่นเช้ามาก็ยังครึมๆ อยู่ แสงแดดยังมิออกครับ ก็มาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านกันว่าเริ่มต้นชีวิตกันยังไงครับ ทำไมตัดกล้วย
กล้วยสุกครับ
โอ้ กล้วยสุก
แก่แล้ว
แก่แล้ว เออ กล้วยสุกแก่นี่มันดีเนาะ แต่ว่าคนแก่ไม่ดี ไม่มีแรง โอ้ สุกคาเครือเลยครับ อันนี้กล้วยอะไรเนี่ย
จักไม่รู้ เป็นแต่คนกิน ไม่รู้หรอกอะไรนั่นนี่ มีแต่หน้าที่กินครับ
ก่อนจิออกไปทำงานทำการนอกบ้านครับ ก็ดูแลในบริเวณบ้านนิดนึง ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเช้าครับ มองเห็นว่าอากาศขมุกขมัว ก็ปลูกพืชปลูกผักสวนครัวไปตามเรื่องตามราวครับ ต้นกล้วยนี่ก็จะเห็นมีปลูกกัน โอ้ แทบทุกบ้านครับ ก็พอได้อาศัยกิน บางคนชอบกินก็ไปซื้อเข้ามากิน สองธวัชชัยกับตาจวบก็ โอ้ เห็นมันสุกคาเครือก็มาตัดออกไปนิดนึง พอตัดได้หวีกล้วยไปแล้ว ก็เดินหนีลิบ ปล่อยให้ตาจวบ <laughs> สะสางอยู่คนเดียว <laughs> ป้าพอได้เนาะ <laughs> ก็เป็นวิถีชีวิตบ้านๆ ครับ ก่อนไปทำงาน ปกติที่ในบริเวณบ้านมันก็ไม่ค่อยกว้างกัน แต่ก็พอให้ปลูกพืชปลูกผักผลไม้เล็กๆ น้อยๆ พอได้กินครับ พอให้มันเขียวครึม ไม่เหมือนกับอยู่ในเมืองที่มีแต่ โอ้ย มองไปทางไหนก็มีแต่คอนกรีต ออกหน้าบ้านก็มีแต่รถรา นี่ก็อีกหวีหนึ่ง โอ้ หวีกล้วยหวีนี่มันเป็นแปลกๆ ยังไงรู้นี่ กำลังสังเกตอยู่ ตาจวบว่าแปลก แต่มองขึ้นท้องฟ้าครับ ตอนเช้าแสงแดดลอดกอกล้วยมา ก็บรรยากาศดี ก็มีแก้วมังกร แล้วก็มีผัก โอ้ ผักปรังครับ โอ้ย ก็งามครับ เอาสะสางออกหน่อยหนึ่ง โอ้ โน่นอีกหวีหนึ่ง โอ้ กอเดียวนี่มันหลายหวีนะครับนี่ โอ้ ก็พอได้กินอยู่ครับ นับอยู่ข้างนอกเมื่อกี้นี่หรือหวีหนึ่ง อันนี้สามหวี สี่หวี ห้าหวี กอนี่ออกมาไล่ๆ กันเลย ก็น่าจิเป็นกล้วย ถามว่ากล้วยอะไร มิรู้จัก น่าจิกล้วยเขียวหรือเปล่า ลุงทุ่งก็มิรู้จักครับ เพราะว่าลุงทุ่งมิชอบกินกล้วย มิกินเลย <laughs> กล้วยนี่ ก็เริ่มจิแจ้งขึ้นมาอีกสักนิดนึง โอ้ พอมีแสงสว่าง วิถีชีวิตชาวบ้านก็อย่างนี้ครับ ตื่นเช้ามาก็ทำมาหากินแต่เช้า ดูแลนั่นดูแลนี่ โอ้ หวีนี่น่าจิใกล้จิแก่แล้วครับนี่ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว มีกอเดียวนี่แม้มันออก ทยอยออกมาเรื่อย ยังมีหน่ออีกหลายหน่อ ทางด้านบ้านขายดอกไม้นี่ครับ ขายต้นพันธุ์ไม้นี่ก็โล่งๆ ไปช่วงหนึ่ง หลังจากที่ส่งต้นไม้ให้กับลูกค้า แล้วก็เพาะพันธุ์ไม้ กลับมา มาโล่งๆ แล้วครับ ขายส่งมอบให้ลูกค้า คุณยายอุบลกับคุณยายประยูรก็กลับมาจากเพาะพันธุ์ไม้ ไปช่วยเขาปลูกต้นไม้แล้ว กลับมาก็มาเริ่มเพาะพันธุ์ไม้ครับ
แถวหน้า 600 ต้น
ก็เพาะไปเรื่อยครับ เพราะว่า
ชมพูเข้มแถวหน้า
ยังไม่มี ไม่ต้องรอออเดอร์ครับ ไม่ต้องรอคำสั่งซื้อ เพราะว่ามีคนสั่งซื้อเรื่อย แต่รอคำสั่งซื้อจะมีทัน แล้วก็พร้อมกับเอาไปปลูกเป็นแปลงให้เขาที่เขาจ้างไป จ้างไปทำแปลง อันนี้ก็เอาได้พันธุ์มา พันธุ์ส่วนหนึ่งก็สั่งให้เขาช่วยขยายพันธุ์ให้ ส่วนหนึ่งก็ขยายพันธุ์เองครับ ก็เริ่มจี โอ้ มีเต็ม อันนี้นี่รอบที่แล้วยังไม่ได้ส่งขาย หรือส่งไปปลูก เพราะว่าเพิ่งเพาะพันธุ์ อันที่แข็งแรงแล้วก็เอาไปปลูกไปเพาะพันธุ์ไปส่งขายหมดแล้ว เอาไปปลูกหมดแล้วนะ อันนี้ก็ถาดข้างหน้าบ้านก็กำลังเคลียร์ถาด ก็ทยอยเพาะพันธุ์ไป นี่ครับ กำลังเอาลง เรียกว่าลงอะไร ลงรู ลงถาด ลงถาดเพาะปลูก หลังจากเพาะพันธุ์ติดแล้ว เอามาใส่ถาดเพื่อให้มันแข็งแรง ให้รากมันติด พอรากมันติดแล้วก็จะได้เคลื่อนย้ายต่อไป เพื่อความสะดวกในการเคลื่อนย้ายอีกอย่างหนึ่งครับ เคลื่อนย้ายส่งมอบให้ลูกค้า หรือเอาไปปลูกตามที่ต่างๆ เพื่อประดับสวนให้สวยงาม ก็ใช้บริเวณเพิงหน้าบ้านนี่แหละครับ เป็นเรือนเพาะชำ <laughs> ฝนมันตกดี ปกติก็เพาะชำอยู่ที่สวนครับ มีใต้ร่มไม้ มีอะไรก็เพาะชำไป แต่ว่าปรากฏว่าฝนมันตก แล้วดินมันแฉะ เขาทำงานยาก ก็เอาหน้าบ้านเลย เป็นลานปูนหน้าบ้าน มีเพิง แล้วก็รดน้ำเพาะพันธุ์อยู่ตรงนี้ ทำงานสะดวก เพราะปีนี้มันฝนมันดีจริงๆ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่เพาะพันธุ์ไว้ เพาะพันธุ์พอรากติดแล้วก็ มันก็จะมีต้นที่มันใหญ่เกินไป มันไม่เหมาะสมที่จะไปลงปลูก เขาก็จะตัดออก เพื่อให้มันแตกยอดใหม่ นี่ครับ กำลังขะมักเขม้นเลย ช่วยกันเพาะ พื้นที่ยังเหลืออีกหลายครับ พอเพาะพันธุ์มาแล้วได้อีกระยะหนึ่ง นี่ครับ โอ้ จิเต็มหน้าบ้านคืนแล้วครับ กำลังเขียวครึ้มเลย นี่เริ่มติดแล้วครับ เริ่มติดแล้ว ก็มีเพาะพันธุ์เป็นรุ่นเป็นรุ่น ก็ทยอยขายออกเรื่อย พื้นที่หน้าบ้านเป็นพื้นปูน พอมาปลูกเพาะพันธุ์ต้นไม้เล่นๆ ดู โอ้ย มันก็ดูเขียวดูสดชื่นแจ่มใสครับ ตื่นเช้ามาก็เห็นเขียวสดใส มีเหมือนกับบ้านที่อยู่ในเมืองที่เห็นแต่ปูน อยากได้อากาศสดชื่นเดินก็หาที่ปลูกต้นไม้ยาก นี่ครับ เพาะพันธุ์อันนี้ติดแล้ว ก็สวยงาม อีกสักหน่อยก็จะได้เริ่มทยอยส่งมอบให้ลูกค้าหรือนำไปปลูก บางถาดก็เพิ่งเพาะพันธุ์ อาจจะเห็นโล่งๆ อยู่ก็คือเพิ่งเตรียมถาดเดิ่ง เพิ่งเพาะพันธุ์ลงไปเดิ่ง รากยังไม่ติดก็ต้องใช้เวลาในการดูแลบำรุงรักษาให้แข็งแรงก่อนถึงจะส่งมอบให้กับลูกค้า ถึงจะเอาไปลงแปลง มันจะได้แข็งแรงสมบูรณ์สวยงาม นี่ครับ เป็นธุรกิจในครัวเรือน ทำกันอยู่ในครอบครัวนี่แหละครับ นี่ อันนี้ก็กำลังเตรียมถาดบางต้นที่มันมีสมบูรณ์ก็ต้องคัดแยกออก ช่วงที่เพาะหลายๆ นี่ครับ บางทีมันรดน้ำมีทั่วถึง พื้นที่ก็อาจจะแคบ ถ้าเพาะน้อยๆ นี่มันจะสวยงาม <laughs> แต่ว่ามันก็เพาะมีทัน ก็พยายามคัดอันดีที่สุดส่งมอบให้ลูกค้า นี่ครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเต็มแล้วนี่ พอถาดที่โล่งๆ นั่นเพาะไปแล้ว แต่มันยังกำลังจีงอก กำลังจีเกิด นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ กำลังเกิด แล้วก็บางอันก็ได้ต้นพันธุ์ขยายพันธุ์มา มันยังมีเต็มถาด ก็ต้องรอต้นพันธุ์เติมลงไป พอใส่เติม ถ้ามันต่างกันก็ต้องตัดทิ้งให้มันงอกพร้อมกัน มันจะได้เพาะพันธุ์เป็นรุ่นเดียวกัน บางอันก็กว่าจะมีทันอกทันใจครับ พอเพาะลงปุ๊บก็ โอ้ย เริ่มออกดอกเลย <laughs> อยากลงดินจิตาย แต่ว่าเจ้าของเขายังมีให้ลง อยากให้แข็งแรงก่อน ก็เลยรีบออกดอกก่อนเลยนี่ครับ โอ้ เป็นดอกสีขาว นี่ยังไม่ได้ลงดินเลยนะครับ นี่ยังอยู่ในหลุมเพาะอยู่เลย นี่อยู่ในถาดอยู่เลย ออกดอกแล้ว <laughs> จักจะรีบไปไหน รอแข็งแรงก่อนกะเปล่า ก็ดูแค่นี้ก็พอสดชื่นแล้วครับ เดินออกประตูบ้านมาก็เห็นสวยงาม อันนี้เป็นอีกคนละสายพันธุ์ครับ ใบที่ใหญ่ต่างกันเลย มันก็มีหลายสายพันธุ์ครับ ตอนนี้มีคนสั่งซื้อขายดีเป็นธุรกิจในครอบครัว ก็เลยพยายามหาสายพันธุ์ใหม่ๆ เข้ามา ใบใหญ่ๆ นี่จะเป็นสายพันธุ์จากญี่ปุ่นครับ อันใบเล็กๆ นี่จะเป็นสายพันธุ์ไทย ก็เป็นต้นไม้ประเภทเดียวกันครับ ก็คือคัสเตอร์กับมาร์กาเร็ตเป็นหลัก แล้วก็เริ่มหาต้นพันธุ์อื่นๆ มาขายได้ มีพื้นที่ นี่ครับ โอ้ย เขียวครึ้ม อันนี้ติดแล้ว สวยงามแล้ว ก็เลี้ยงดูต่อไปอีกระยะหนึ่ง เพื่อให้มันแข็งแรงกว่านี้ ดูใบมันสวยงามครับ อย่างกับใบผักชี ใบเลื่อย <laughs> โอ้ ไว้เผลอไม่ได้เลยนี่ ถ้าเผลอมาทำกับข้าว นี่ครับ มันเต็มถาดแล้วนี่ ก็น่าจะส่งมอบลูกค้าได้แล้วนะ แต่ก็รอให้มันแข็งแรงนิดนึงนะครับ นี่เขียวครึ้มเลย อันนี้เต็มถาดจริงๆ นี่ แข็งแรงเต็มที่ สมบูรณ์เต็มที่ครับ พร้อมที่จะเคลื่อนย้าย ส่งย้าย ส่งมอบได้แล้ว แฟนๆ ก็ถามมาครับ FC ถามมาว่า ขายถาดเท่าไหร่ครับ <laughs> ลุงทุ่งก็คาแต่ออกไปถ่ายทำข้างนอก มิได้กลับมาดู มาดูเปิดเน็ตดูเห็นก็ตอบไปแล้วครับ เขาขายถาดละ 500 ครับ 500 บาท ถาดหนึ่งนี่ก็จะมี 100 ต้นนะครับ มีอยู่ 100 ต้น ก็ตกต้นละ 5 บาทครับ ถูกๆ ครับ ถาดหนึ่งก็จะมีเกิน 100 ต้นอยู่นิดนึง เอาไปเผื่อ มันจะมีหลุมเกินอยู่ ก็ใส่ให้เต็มนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้พันธุ์ใหม่ที่ทยอยเอามาทดลองปลูก ดูจะสวยงามขนาดไหน ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรดูนี่ <laughs> เดี๋ยวเจ้าของมาต้องถามก่อน นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งที่ อันนี้เพาะรากมันติดแล้วครับ แต่ต้องการให้ต้นมันงามทันกัน ก็เลยต้องตัดต้นที่มันใหญ่สมบูรณ์แล้วให้มันงอกทันกันน่ะนะ มันรอกันได้ครับ มันรอกันได้ ต้นไม้ประเภทนี้ พอเอาไปลงหลุมแล้วมันจะโตไปพร้อมกันเลย ก็ใช้เวลาไม่นานครับ เพราะมันแข็งแรงอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่สั่งซื้อมาจะเอามาทดลองปลูกกับสวน ปลูกขยายพันธุ์ โอ้ กำลังขยายธุรกิจอย่างใหญ่เลย หาพันธุ์นั่นพันธุ์นี่มาปลูก เพื่อสนองความต้องการของลูกค้า บางทีก็เห็นมันก็สวยงามดี สำหรับตอนนี้ ลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้ว เอาไว้พบกันตอนหน้า ก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา มานำเสนอต่อท่านผู้ชมกันต่อไป ไว้พบกันตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ